สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้เราก็มาพ้อกันในยามเช้าอีกแล้วค่ะพี่น้อง ก็มาลุ้นมาตามซอยกันคือเก่าละค่ะว่ามื้อนี้เราสิมีความมัน มาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดเนาะค่ะ สาวแพ้วยางมากก็มาพ้อกันครับให้บ้านเจ้าของละค่ะมื้อเนี่ย เอาก็ไปลุ้นไปตามซอยกันคือเก่าละค่ะว่าเราสิเต็มกระตาบ่หรือว่าจากไหนนะคะ ไปค่ะ ก็เห็ดผึ้งนกยูงดอกนึงค่ะ ตัวจุ่มนึงค่ะ อีก ดอกนึงค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ โงกขาวดอกนึงค่ะบานเนาะพี่น้อง เห็ดหน้าเขียวค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะพี่น้อง <laughs> ก็บุกบุกเน่าค่ะ ผึ่งนกยุงดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ทานดอกหนึ่งค่ะ ทองยังขาวๆงามๆเลยนะคะ ผึ่งนกยุงค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ ก็แม่นค่ะ ผึ้งดอกนี้อยู่ค่ะ อะไรดอกหนึ่งค่ะ โงกเหลืองค่ะพี่น้อง แล้วโงกเหลืองค่ะ เป็นแถวเลยนะคะแต่กับบ่หลายดอกสี่หาดอกนี้ละ นี่ผึ้งนกยูงค่ะ ผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ แดงขาลายเนาะค่ะ ทานค่ะ เห็ดถ่านอีกแล้วค่ะ ก็แม่นออกเป็นหมู่เลยเนาะค่ะพี่น้อง ใหญ่ค่ะ พี่กระแมน ผึ้งแดงค่ะเขาเจ้าเตะ หลุดเลยค่ะ กระแมนค่ะ อีกดอกหนึงค่ะเห็ดผึ้งแดงคือเก่าเนาะค่ะ บานหนึ่งค่ะพี่น้อง กับอีกพูนจุ่มหนึ่งค่ะ บานหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งไข่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งงามงามค่ะ อีกจุ่มหนึ่งค่ะ เหลืองจุ่มหนึ่งค่ะ ขาวอีกจุ่มหนึ่งค่ะ ก็สองดอกค่ะสองจุ่ม จุ่มที่สามก็จะเหยียบแล้วนะคะโอ้ย เห็ดก่อใหญ่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดก่อดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เพิงดอกหนึ่งค่ะ เพิงขาคนเนาะค่ะ ก่อใหญ่อีกดอกหนึ่งค่ะ โงกขาวไข่หนึ่งค่ะ โอ้ยนี่อีกค่ะไข่หนึ่งปลูกไว้ก่อนแน่น้อยอยู่เนาะค่ะ แต่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะเพิ่ง และอีกบานหนึ่งค่ะ โอ้เอาไปได้ซ้ำค่ะเท่านี่อีกบานหนึ่งค่ะ นี่จุ่มหนึ่งค่ะ เห็นอะไรอีกแล้วค่ะ สามดอก โงกเหลืองค่ะ สองไข่ค่ะ อือตัดลึกพุ่นเนาะค่ะ โงกเหลืองบานค่ะ นี่ตุ่มหนึ่งค่ะ โอ้ปาดอันนี้พูดนะคะ งานค่ะ อีกสองไข่ค่ะ อีกบานหนึ่งค่ะ นั่นก็แม่นเนาะค่ะโอ้นก็แม่นแต่ว่ามันบานหน่อยบ่เอาดอกเนาะค่ะ เพิ่งยุ่ง ดอกหนึ่งค่ะ พออีกแล้วค่ะ จุ่มหนึ่งงามๆเลย ก็จุ่มหนึ่งค่ะ นกยุงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดหน้าขาวค่ะ เห็ดหน้าขาวนะพี่น้อง หน้าบังกล้อง เก็บเห็ดหน้าขาวอีกคือเก่าค่ะ แต่ก็บ่หลายปานใดดอกเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดถือฝนหนาเลอะคักเนาะค่ะ เราก็ไปทำความสะอาดดูข้างนอกเอาค่ะ โอ้ขาวดอกหนึ่งค่ะ นาแลค่ะ มันคล้ายๆคนละแหล่เลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่อุ้ยดอกยังแข็งๆดีอยู่ค่ะ อีกสองดอกค่ะ เอาได้ซัมบอ ดอกนี้คือสิเอาบ่ได้แล้วเนาะค่ะ แต่ดอกนี้ยังงามอยู่เลยค่ะ ก็ค่ะ จุ่มหนึ่งค่ะ ทานค่ะ ซาดค่ะอ๋อดอกนั้นเอาบ่ได้ซ้ำแล้วค่ะมันเถานะ เก็บเห็ดนาแลค่ะ ดอกนี้เถาซ้ำค่ะ เลือกเอาเนาะค่ะ พออีกแล้วค่ะ เห็ดก่อใหญ่จุ๋มใหญ่ๆงามๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ เปิดเห็ดแต่ละดอกค่ะ เห็ดระโงกเหลืองว่ามันแต่เห็ดระโงกขาวโลดปะเนี่ย พูน่ะ เห็ดก่อจังไหนมาเกิดจังสี่ค่ะ โอ้ยเกิดไปทั่วทีบทั่วแดนละค่ะบัดที่นี่ เพิ่งน้องยงอีก ดอกนึงค่ะ ย่างกายค่ะพี่น้อง เพิ่งน้องยงสองดอกค่ะ อืมขามันบ่งามแล้วค่ะพี่น้อง แต่ดอกมันงามงาม จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วเนาะค่ะ ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเต็มกระตาให้เก่าละค่ะมื้อเนี่ยก็บ่ได้ถือว่าเต็มล้นนะคะเต็มพอดีพอดีเลยค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดระโงกแน่เห็ดเพิงแน่เห็ดรวมหลายๆอย่างละค่ะเห็ดนาแลนาขาวเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวกับสิพ่อไว้ซ้ำนี่ละค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ